ดู Did you know ไหม
Did you know คุณรู้หรือไม่
Did you know อ่ะ
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสีทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวาทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า
ผมยาวอีกแล้วเพิ่งตัดมาเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง ตัดบ่อยมากเลยอะ เอ๊ะ หรือว่าปัญหาของเรามันอยู่ตรงนี้ ตัดผมบ่อยแล้วผมมันจะยาวเร็ว จริงหรือเปล่า เคยได้ยินใช่ไหมคะ เขาพูดต่อๆกันมา ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า หนวดอีกอันหนึ่งนะ หนวด คุณอเล็กซ์
Yes.
ทำไมหนวดเยอะ
Eigentlich jeden Tag, ne?
<laughs> ภาษาเยอรมันแปลว่าเพราะว่าโกนทุกวัน จริงหรือเปล่าที่ตัดผมบ่อยๆกับโกนหนวดทุกวันเนี่ย ผมจะยาวเร็วขึ้น แล้วหนวดมันจะหนาขึ้น
Did you know?
เชื่อว่าหลายคนคงได้ยินความเชื่อที่บอกต่อๆกันมาว่าการโกนขนจะทำให้ขนที่งอกขึ้นมาใหม่แข็งขึ้น หรือว่าถ้าเกิดตัดผมบ่อยๆ จะทำให้ผมยาวเร็วแล้วก็หนาขึ้น ความจริงก็คือการตัดผมหรือโกนขนไม่ได้ส่งผลอะไรต่ออัตราการเจริญเติบโตของเส้นผมเลยค่ะ เพราะว่าการเจริญเติบโตของเส้นผมนั้นถูกควบคุมโดยต่อมรากผมที่อยู่ใต้ผิวหนัง ต่อมรากผมนี้เองเป็นตัวกำหนดความหนา สี และอัตราการงอกของผมในแต่ละคน ความเชื่อที่ว่าการโกนขนจะทำให้ขนที่ขึ้นมามีลักษณะแข็ง หยาบและหนาขึ้น จึงเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง แต่ที่หลายคนรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าขนหรือผมที่งอกออกมาแต่แรกจากรากนั้น ที่ปลายของมันจะมีลักษณะบางแหลม สีอ่อน แล้วมันก็จะค่อยๆงอกหนาขึ้นตามความยาวของเส้นผมจรดโคน แต่เมื่อเราตัดหรือโกนส่วนปลายที่แหลมบางออกไป มันก็จะเหลือแต่ส่วนโคนที่มีความหนามากกว่าส่วนปลายผม เพื่อที่จะให้ภาพชัดเจนขึ้น ลองดูนี่นะคะ เอากิ่งไม้ยาวๆมากิ่งหนึ่ง แล้วลองงอดูค่ะ เราจะเห็นว่ามันมีความยืดหยุ่นพอที่เราจะทำให้มันโค้งงอได้บ้าง แต่พอเราหักปลายมันออกไปสัก สามถึงสี่ นิ้ว ดูเหมือนว่าเราจะงอมันได้ยากขึ้น แถมมันยังดูเหมือนว่ามันแข็งมากขึ้นอีกด้วย แต่สิ่งที่เราสังเกตได้ชัดอีกอย่างก็คือ เส้นผมที่ยาวกว่าก็จะสะบัดพริ้วไหวได้ง่ายกว่า แล้วก็ไม่โดนปลายแข็งๆหนาๆของผมที่ถูกตัดทิ่มตำ ซึ่งสามารถสังเกตหรือพิสูจน์ได้ง่ายๆ กับผมของคนที่เพิ่งไปโกนผมหรือไว้ผมรองทรง นี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้เราเชื่อว่า ยิ่งโกนขนก็ยิ่งหนาหรือว่ามีเส้นใหญ่ขึ้น เช่นเดียวกับการแว็กซ์ขนค่ะ มันก็ไม่ได้ทำให้ขนที่งอกขึ้นมาใหม่หนาขึ้น อย่างไรก็ดีถ้าเราแว็กซ์มันบ่อยๆ มันจะมีผลกระทบต่อความหนารวมถึงการงอกขึ้นมาใหม่ได้ เนื่องจากแว็กซ์จะไปสร้างความเสียหายให้กับต่อมรากผม อาจจะทำให้ขนที่ขึ้นมาใหม่เส้นบางลงแล้วก็น้อยลงได้ค่ะ ไม่จริงนะคะที่บอกว่า ตัดผมแล้วผมจะยาวเร็วขึ้น โกนหนวดแล้วหนวดจะหนาหรือว่าแข็งขึ้น อันนี้ไม่จริง เพราะว่าการที่ผมยาวเร็วขึ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพันธุกรรมอันที่หนึ่ง อันที่สองอาหารการกินที่เรารับประทานเข้าไปด้วย ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องตัดบ่อยตัดไม่บ่อยเลย Did you know คุณรู้หรือไม่วันนี้ลาไปก่อนนะคะ YouTube ดูรายการย้อนหลังส่วน Facebook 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 แล้วก็มีอีเมล มีจดหมายเหมือนเดิมนะคะ เรารอคำถามอยู่นะคะ แล้วก็ฝากอีกนิดนึงรายการใหม่ทางช่อง สาม เอส ดี แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงวันเสาร์ ติดตามพวกเราได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Did you know คุณรู้หรือไม่